สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ ทีมงาน ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับเรามาที่สภ.ปะนาเระนะครับสถานีตำรวจภูธรปะนาเระ เรามาติดตามคดี ทางออนไลน์นะครับ ซึ่งก็มีคดีที่น่าสนใจ ที่จะถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อใช้ในการป้องกันนะครับ คดีนี้เป็นคดีที่ผู้เสียหายถูกหลอกลวงให้ ลงทุน นะครับโดย ได้กำไรสูง ในเวลาสั้นๆนะครับ ก็คือพฤติกรรมก็คือผู้เสียหายนะครับท่านก็ เล่นโซเชียลนะครับเล่น Facebook นะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับท่านก็ไปพบกับ Facebook Page มีชื่อว่า หางาน งานใหญ่นะครับ ท่านก็สนใจท่านอยากมีรายได้เสริมท่านก็ ติดต่อไปทาง เพจนั้นนะครับ ก็มีการ ให้สมัคร มีการแอดไลน์คุยกันทางไลน์นะครับ พร้อมกับมีเว็บไซต์ มีตารางให้ทำด้วย ก็ลงเงินไปครั้งแรกลงทะเบียนไป150 บาท หลังจากนั้นเขาก็จะสอนวิธีการลงทุนให้นะครับการลงทุนก็คือ ลงทุนสั่งสินค้านะครับ สั่งสินค้าแล้วก็ได้กำไร ในทันทีนะครับ แรกๆก็ลงทุนหลักพัน ลงทุน 1,000 บาท ได้กำไร ในทันทีนะครับแป๊บเดียวก็จะมีขึ้นโชว์ในตาราง นะครับลงทุนไปเท่านี้ลงทุนไป 1,000 บาทได้กำไร 1,500 บาทในตารางนะครับ ก็ไปกดเช็คดู ก็เป็นตัวเลขในตารางนะครับ ครั้งแรก 1,000 ได้กำไร 1,500 บาท ได้กำไร 500 บาท ลงทุนไปเรื่อยนะครับหลักหมื่น ก็จะบอกว่าได้กำไรแล้ว 50,000 บาท ลงทุนหลักแสนท้ายที่สุดนะครับลงทุนไปเรื่อยเรื่อยพอจะถอนเงิน ก็จะบอกว่าถอนไม่ได้ เนื่องจากจะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้น ภายในกำหนด เวลาก่อนนะครับ ทำไปขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ไปถึงขั้นตอนที่12ก็ยังไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ คือให้ลงทุนไปเรื่อย แล้วก็มีในตารางนั้นน่ะก็มีเงิน กำไรเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ท่านลงทุนไปถึง 105,000 บาท ในตารางนั้นท่านจะได้เงินกำไร 170,000 บาทนะครับ แต่พอจะถอนเมื่อไหร่ก็ถอนไม่ได้ ให้ลงทุนไปเรื่อย ท่านก็เอะใจ แล้วก็ ถูกตัดขาดในการติดต่อนะครับเมื่อคะยั้นคะยอที่จะขอเงินคืน จึงมาแจ้งความร้องทุกข์ บทสรุปก็คือท่านถูก หลอกทางออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องประชาชนครับ นี่คือหลอกให้ โลภนะครับอย่าลืมนะครับ มี3กลวิธีของคนร้ายที่จะมาฉ้อโกงเราทางออนไลน์ก็คือหลอกให้กลัวหลอกให้โลภหลอกให้หลง หลอกให้กลัวก็หมายความว่าอ้างว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจ หรือเจ้าที่ป้องกันปราบปรามยาเสพติด หรือเจ้าที่ปปง. หรือเจ้าที่ ป้องกันปราบปรามการฟอกเงินนะครับ บอกว่าเราเนี่ย ใช้เงินผิดกฎหมายต้องโอนเงินไปตรวจสอบ นะครับโอนเงินไปตรวจสอบ ไม่ใช่นะครับมิจฉาชีพแท้ๆนะครับ ไม่มีหน่วยงานไหนที่จะให้ท่านทำโอนเงินไปตรวจสอบอย่ากลัวอย่าโอนไปนะครับ ส่วนเนี่ยครับหลอกให้โลภก็หลอกให้ลงทุน เคสนี้คือหลอกให้โลภคือหลอกให้ลงทุน น้อยๆลงทุนน้อยได้กำไรสูงๆในเวลาสั้นๆแล้วก็หลงเชื่อไปทำแล้วก็ถูกหลอกต่อนะครับเนี่ยที่ผมเล่ามาเนี่ยก็คือหลอกให้โลภ ท้ายก็คือหลอกให้หลงหลอกให้รักแล้วก็ชวนลงทุน คือจะใช้โปรไฟล์หล่อๆสวยๆนะครับเพื่อหลอกลวงผู้เสียหายนะครับ โปรไฟล์หล่อๆฐานะดีการงานดีเพื่อหลอกสาวๆ หรือโปรไฟล์ที่เป็นสาวสวย ฐานะดีการงานดีเพื่อหลอกหนุ่มๆ พูดคุยชักชวนพูดคุยจนหลงรักเพื่อที่จะ ผู้เสียหายก็จะเชื่อว่ารักจริง คราวนี้เขาจะชวนลงทุน นี่นะครับลงทุนไปเมื่อไหร่ก็ถูกหลอกเมื่อนั้นนะครับอย่าลืมนะครับ หลอกให้กลัวหลอกให้โลภหลอกให้หลง ไม่ต้องเชื่อนะครับอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าอย่าไปลงทุนกับคนแปลกหน้าครับ ถ้าลงทุนแล้วมันรวยจริงเนี่ยเขาไม่มาบอกเรานะครับเขาลงทุนเองแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พี่น้องประชาชนรับทราบทั่วกันเพื่อป้องกันตัวด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ